สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมและติดตามนะคะ ผ่านปีใหม่ไปแล้ว ตอนนี้ก็จะมาเริ่มหาขนมไหว้เจ้าช่วงตรุษจีนนะคะ วันนี้จะชวนทำอิ่วกล้วยชุดเล็กๆนะคะ ซ้อมมือกันไว้ก่อนเนาะ เรามาดูวัตถุดิบต่างๆของการทำไส้ก่อนนะคะ ก็จะมีถั่วเขียว ถั่วเขียวเลาะเปลือกเนี่ยค่ะ แช่น้ำสัก สี่ห้า ชั่วโมงหรือข้ามคืนก็ได้เพราะช่วงนี้อากาศเย็นเขาก็จะไม่เสียง่ายเนาะ ล้างสะอาดแล้วนึ่ง งาดำล้างน้ำนะคะ เราจะใช้ถั่วที่ร้อยห้าสิบ ถั่วนึ่งนี่ร้อยห้าสิบ งาดำหกสิบกรัมนะคะ มีน้ำมันงานิดนึง มีเกลือป่นหน่อยแล้วก็น้ำตาล เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำพร้อมๆกันเนาะ เรามาทำไส้ก่อนนะคะ เรามาทำไส้ขนมไว้ก่อนนะคะ งาดำล้างสะอาดแล้วคั่วค่ะ ตัวนี้จะเป็นอิ่วกล้วยแบบสมัยเก่าสมัยโบราณเลยค่ะ ตัวแป้งขาวๆนิ่มๆ ใช้ทอดในน้ำมันอ่อนๆเบาๆอะค่ะ แป้งก็ต้องกวนสุก จะเหนียวๆหนืดๆหน่อย เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำไปด้วยกันค่ะ จัดชุดเล็กๆให้ก่อนลองมาซ้อมมือทำเนาะ เป็นอีกขนมหนึ่งที่ทำไหว้ตรุษจีนได้ค่ะ ไหว้กงม่าได้ ไหว้บรรพบุรุษได้ขอใส่งาขาวลงไปนิดนะคะ จะได้รู้ว่าเขาสุกหรือยังเนาะ อย่างนี้เราก็จะดูออกว่าเขาเหลืองหรือยัง เขาสุกหรือยัง ดีแล้วค่ะ หอมละแต่นี้ใส่น้ำลงไปค่ะ แค่ปั่นได้พักไว้อย่างนี้ก่อน ของเราจะใช้ปั่นสองอย่างเลยนะคะ แล้วก็ใช้เครื่องปั่นละเอียด ใช้เครื่องปั่นละเอียดนี้ไปปั่นงาก่อน แล้วค่อยมาเทใส่นี่แล้วปั่นอีกทีหนึ่งค่ะใส่ลงไปในนี้แล้วไปปั่นอีกทีหนึ่งนะละเอียดเข้ากันดีแล้วนำไปกวนค่ะ ในนี้นะคะ เพิ่มน้ำมันงาสักหนึ่งช้อน เพิ่มน้ำมันงาเพื่อความหอมสักหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ความหวานปรับเอาค่ะ ตัดด้วยน้ำตาตัดด้วยเกลือป่นนิดนึงนะคะ นิดนึง ได้รสชาติที่ต้องการแล้วตักใส่ถ้วยไว้ก่อนนะคะ ปิดให้สนิทไว้เลยไม่มีเหงื่อ พักอย่างนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปดูตัวแป้งนะคะ แป้งข้าวเหนียวหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะ ใส่เกลือป่นลงไปจี๊ดหนึ่งค่ะ น้ำตาลทรายสักหนึ่งช้อนกาแฟ น้ำเปล่าสองร้อยเจ็ดสิบทยอยใส่นะคะ ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนำไปกวนค่ะ ไฟอ่อนๆนะคะ ไฟอ่อนๆใส่น้ำมันลงไปนิดนึง น้ำมันพืชก็ได้ค่ะ กะน้ำมันสักหนึ่งช้อนนะคะ กวนไปจนแป้งเราสุกใสนะคะ สุกดีแล้วปิดไฟ แป้งเราเริ่มจะปั้นได้แล้ว เราเตรียมถาดก่อนค่ะ ใช้ถุงร้อนเนี่ย ถุงที่ใส่อาหารเนี่ยค่ะ ถุงร้อนนะ ถุงร้อนใส่อาหารรอง ถุงอย่างเงี้ยนะคะ รองลงไปก่อนที่เราจะวางขนม เพราะขนมตัวนี้เราไม่ต้องนวด แต่ต้องมีที่รอง ทำไมถึงต้องมีที่รอง เพราะเขาเหนียวแล้วเขาจะติดนะคะ ใส่ช้อน ใส่ช้อนด้วยนะคะ เวลาเราตักแป้งเขาก็จะไม่ติดแป้ง เอาไว้ไปทำไหว้ตรุษจีนนะคะ วันนี้เราซ้อมมือกันก่อน ตัวนี้ไม่ค่อยจะมีใครทำเพราะว่ามันเหนียวเหนอะหนะมันทำยาก แต่ถ้าเรารู้วิธีมันก็ไม่ยากหรอกค่ะ ง่าย คุณทำอย่างนี้นะ เพื่อนๆทำอย่างนี้นะคะ เอาช้อนใส่เพื่อจะตักแป้ง ใช้ถุงนะคะ ถุงที่เราใส่อาหารร้อนๆนั่นนะคะ ถุงที่ใส่ก๋วยเตี๋ยวใส่กับข้าวอ่ะ ตักแบบนี้เขาจะไม่ค่อยติดช้อน มันง่ายต่อการทำงาน เพื่อนๆมีถุงมือที่เป็นใสๆอย่างเงี้ย ที่จริงมีนะ แต่เราหาไม่เจอ มีนะคะ แต่เราวางแล้วเราหลง เราก็จะใช้ตัวนี้แทน ถ้ามีถุงมือใสๆนะคะ เขาก็จะไม่ติด ตักแป้งมาให้พอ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  หนึ่งชิ้นนะคะ พอพอหนึ่งชิ้นที่เราจะปั้น ได้แล้วใส่ไส้ลงไปค่ะ ต้องต้องพักให้เย็นก่อนนะ อันนี้ยังร้อนนะ เราใจร้อนนะ ตรงที่มันบางเกิน ตรงที่แป้งเขาบางเกินไม่เป็นไรค่ะ ใช้ถุงมือเนี่ยหยิบเสริมขึ้นมาแล้วก็แปะเข้าไป แค่นี้เองค่ะ ได้ละ อันนี้จะเป็นแบบ อิ่วกล้วยแบบโบราณนะคะ อิ่วกล้วยสมัยก่อนดั้งเดิมที่เราทานกันแต่เด็กๆ ตรงไหนแป้งหนาคุณก็ค่อยๆตะล่อมแล้วเก็บแป้งออกมา อย่างนี้ค่ะ ได้ละ ก็วางลงไปใน วางลงไปใน ได้แล้วนะคะ พอได้รูปทรงอย่างนี้แล้ว วางลงไปในถุงนี่ค่ะ ดึงแป้งขึ้นมา แบบนี้ง่ายค่ะ แป้งตัวนี้เราจะไม่ต้องไปไปนวด แต่ว่าเวลาปั้นเราจะยากนิดนึง เวลาเราห่อนะคะ แต่ถ้าเราเข้าใจแล้วแบบนี้ก็จะไม่เหนียวเหนอะหนะละ ไม่ยุ่งแล้วค่ะ ทำแบบนี้จะง่ายที่สุด ก็จับทรงเขาหน่อย ก็จะได้เป็นรูปกลมๆ น้ำมันร้อนแล้วนำขนมเราลอยลงไปเลยค่ะ อิ่วกล้วยตัวนี้จะทอดไฟแรงไม่ได้นะคะ ไฟอ่อนๆ น้ำมันนิ่งๆ พอขนมเราเริ่ม เริ่มลอยอะค่ะ ก็ใช้ได้ละ ตักได้เลย เพราะว่าแป้งเขาสุกอยู่แล้วนะคะ ขนมไหว้เจ้า ขนมโบราณไหว้เจ้าช่วงตรุษจีนค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ